ฮัลโหลสวัสดีได้ยินปะ สวัสดีสองสาวอ่ะเอาว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเช็คระบบก่อน ทำไมนุสวยอ่ะเฮ้ยใคร
อ่ะ
เอ้ยโห
ตื่นมาก็หน้านี้เลย
จานนี้ว่ะคนนี้คือจานนี้ว่ะ
นะ
ก่อนอื่นนะครับก็สวัสดีทั้งคู่แล้วก็ นุอันเนี้ยเฟิร์นอันเนี้ยนุ แต่
อ่า
สวัสดี
ว่า
สวัสดีค่ะเฟิร์น
ค่ะสวัสดีค่ะ
เรากับลูกศิษย์เราเรียกครูเราไม่ใช่ master ใช่ป่ะเออ
อ่าฮะ
แล้ว
เดี๋ยว
กู
จะงงอีกแล้ว
จะแทนตัวเองว่ายังไงดีวะ
มาเซอร์
เรียกแทนตัวเองว่าพี่ไปสิ
มา มาเซอร์เทอร์โบได้
อ่ะ
อ่า
เรียกพี่แล้วกันทั้งสองอ่ะเออเฟิร์นกับนุเฟิร์นน่าจะอายุมากกว่านุ
โอเค
เพราะ
อ่
ตายแล้ว
ว่าเฟิร์นจบปีสี่ยังอ่ะ
า
จบแล้วค่ะ
เฟิร์นจบแล้วไงแล้วนุอ่ะ
อ่า ปีสามค่ะ
ก็แปลว่าเป็นรุ่นน้องปีหนึ่งอ่ะแล้วเฟิร์นทำงานยัง
ช่วงนี้จะทำอะไรได้
อ๋อช่วงนี้ทำอะไรไม่ได้เออคนเพชรเกษมเหมือนกันถูกปะเพราะว่านุก็เรียนอยู่บางบอนแต่เฟิร์นจบมาจากราชวินิต
อ่าฮะ
บางแค
อ่า
เออเคยไปเที่ยวแถวนั้นเปล่าเคยไปเที่ยวแถวนั้นเปล่า เคยไปหาหนุ่มแถวนั้นหรือเปล่าอ๋อไม่มี
เคย
เคยเหรอ
<laughs> เคยผ่านเคยผ่านสวยสวยหรือยังคะ
สวยทั้งคู่อ่ะ
ก็สวย
อ๋อ
สวย สวยแบบทั้งคู่อ่ะพอบอกจะคอหาคือมึงสวยไว้ก่อนเลย
อ่าโอเค
ไม่ได้
เงี้ยเหรอฮะ
คือแบบ
แน่นอนแบบ
หน้าต้องแน่นมาก
อ่าใช่
เออ
อืม
ออกสื่อทั้งทีออกสื่อทั้งที
ใช่
ดูจากแบบหน้าตาแล้วอ่ะเราเชื่อเลยว่าต้องร้องเพลงแนวอะไรว่าถ้าพูดชื่อเพลงไปอ่ะน่าจะรู้แทบทุกเพลง
เหมาะ อ่าหมอลำอะนะ
อืม
เออใช่
นั่นแหละ
อ่า
เซิร์งเลย
ขอใจแลกเบอร์อะไร
อ่า
ขอใจแลกเบอร์โทร
ลุกขึ้นมาเต้นเลยค่ะ
ขอได้ไหมขอได้ไหม
ขออะไรคะขออะไร
เรานี้คาดผมเนี้ยออกเถอะ
เฮ้ยชอบอ่ะ คุยกับเด็กเราก็ต้องมีที่คาดผมดิ
<laughs> ได้ได้ได
เออ้เออเออ หน้าไม่ได้เหรอหน้าได้ดิหน้า
นั่น
ต้อง
ได้
ไม่ได้
ต้องโปะแป้งขาวกว่านี้แบบ
เอาใช่ไหมกูเอาจริงนะ
เออ
ดีนะแป้งไม่อยู่แถวนี้ถ้าอยู่แถวนี้กูใส่แล้วนะ เอออยู่คนเดียวเลยอืม
อืม เป็นคนโสดที่เหงาแล้วอยู่คนเดียว
อืมเฟิร์นจัดการนี้หาแฟนให้ลูกสักคน
โสดนะคะ
เฟิร์นก็
เอ
โสดนะคะโปรโมทได้ที่ช่องได้นะคะโสด
อืม
เอาอ่ะเอาอ่ะโปรโมทช่องกูเลยเนี่ยโปรโมทช่องกูเลยเนี่ย
โปรโมทเลยล่าสุดนะคะ
อ่ะ
อืม
เพลงนี้ได้ไหมอ่ะผิดไหมเออ
เออ
เอ้ยอะไรวะมึงไม่รู้จักกันเลยผิดไหมกูเก่าไปไหมเนี่ยกูแก่ไปไหมเนี่ยอะไรวะ
ไม่ สงสัยเกิดไม่ทันนะคะ
เอางี้เอางี้งี้เอาเพลงที่นุเก่งเลยอะแม่งยากว่ะเลือกเพลงยากสองคนนี้เลือกยากจังเลยเอางี้ช่วยกันเลือกได้ไหม
หนูอ่ะหนูยังไงก็ได้หนูลองได้
เออ เป็นไงเฟิร์นเป็นนักร้องอยู่แล้ว
หนูสงสารหนูสงสารเฟิร์นอะ
ไม่เป็นไร
ฝนตกไหมได้ไหมฝนตกไหม
ก็ไม่ตก
อ่าได้สบาย
ได้อันนี้ได้
ไม่ถามว่าตอนเนี้ยฝนตกไหมเนี่ย
อ๋อหยุดแล้ว
อากาศอ๋อขอโทษขอโทษ
ตกเลยอะ
ตึกโป๊ะพาม